ผมเข้าโรงเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณปู่
จ้า ตั้งใจเรียนล่ะ
เอ๊ะ นั่นรูปปั้นใครน่ะ ไว้ค่อยไปถามคุณปู่ดีกว่า
ลูกเสือ กอง จัดแถว สวัสดีลูกเสือมหนึ่งทุกคน มีใครรู้บ้างไหมครับว่าอนุสาวรีย์ที่อยู่ด้านหน้าของพวกเราคือใคร ท่านคือนายบุญยิ่งศิริเสถียร ลูกเสือโรงเรียนประจวบวิทยาลัยนั่นเอง ครูมีงานให้พวกเราหนึ่งชิ้น นั่นก็คือ ไปศึกษาประวัติและวีรกรรมของลูกเสือบุญยิ่งมา จากนั้นนำสิ่งที่รู้ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด
หลานรัก หลานกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ ไหนขอปู่ดูหน่อยสิ
คุณครูให้หาประวัติลูกเสือบุญยิ่ง และนำมาวาดเป็นภาพวาดครับ คุณปู่ช่วยแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนลูกเสือบุญยิ่งเขาอาศัยอยู่แถวนี้แหละ แม่เขาชื่อเยื้อน ส่วนพ่อชื่อเปล่ง แต่จะมีภูมิลำเนาจากที่ไหนไม่มีใครรู้แน่ชัด รู้แต่ว่าย้ายมาอยู่ในตลาดนี้ ข้างๆร้านขายยาเจริญพงษ์พาณิชย์ แล้วต่อมาก็พากันย้ายไปอยู่ที่กองบิน เมื่อก่อนเราเรียกกันว่ากองบินน้อยที่ห้า ครอบครัวเขาก็ค้าขายของอยู่ในกองบินนั่นแหละ
ลูกเสือบุญยิ่ง อยู่โรงเรียนเดียวกับผมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ แต่ตอนนั้นยังไม่ใช่ประจวบวิทยาลัยหรอกนะ เราเรียกกันว่าโรงเรียนประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลูกเสือบุญยิ่งน่ะ เขามีนิสัยซุกซนตามประสาเด็กๆ เหมือนหลานนี่แหละ ชอบไปเล่นที่รังปืนกล ทำท่าส่ายกระบอกปืนไปมากับอาอาทหาร เลยเป็นที่รักที่เอ็นดูของคนที่รู้จัก หลานรู้จักเขาล้อมหมวกไหมล่ะ
เขาล้อมหมวก เขาลูกที่ปู่บอกว่าญี่ปุ่นเอาเรือมาจอดซุ่มอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เช้าตรู่ของวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะที่ลูกเสือบุญยิ่งกับเพื่อนๆ ซ้อมวิ่งเพื่อเตรียมแข่งขันกีฬากันอยู่ที่ชายทะเลนั้น ก็ได้ยินเสียงปืนดังเปรี้ยงปร้าง หลายคนคิดว่าเป็นเสียงประทัดก่อนออกเรือ หรือไม่ก็เตรียมงานฉลองรัฐธรรมนูญ แต่ไม่ใช่เลย นั่นคือเสียงปืนที่รบพุ่งกัน ระหว่างทหารญี่ปุ่นกับทหารไทย วันนั้น กองกำลังญี่ปุ่นจู่โจมเข้าประเทศไทยหลายจังหวัด กองบินน้อยที่ห้าเป็นหนึ่งในเป้าหมายนั้น เพราะข้าศึกต้องการใช้จังหวัดของเราเป็นทางผ่านข้ามไปยังประเทศพม่า ทหารญี่ปุ่นยึดสถานที่ราชการหลายแห่ง รวมถึงที่ทำการไปรษณีย์ ทำให้เราขาดการติดต่อกับรัฐบาลอย่างสิ้นเชิง ตอนนั้น นาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสาย ผู้บังคับการกองบินน้อยที่ห้า สั่งให้ครอบครัวทหารและประชาชนหนีไปหลบที่หลุมหลบภัย และสั่งให้เผาคลังอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อไม่ให้ข้าศึกยึดเอาเป็นที่มั่นได้ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ลูกเสือบุญยิ่งและเพื่อนๆ ไม่อาจนิ่งดูดายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ จึงออกจากหลุมหลบภัย ไปช่วยลำเลียงกระสุนและนำอาหารไปให้กับอาอาทหาร ที่กำลังสู้รบกับข้าศึกอย่างไม่รู้จักหวาดกลัว อาอาทหารหลายคนถูกกระสุนยิงตายไปต่อหน้าต่อตา คนแล้วคนเล่า แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความกล้าหาญของลูกเสือบุญยิ่งน้อยลงไปเลย สงครามยืดเยื้อล่วงเข้าเช้าวันที่ เก้า ธันวาคม ขณะที่ลูกเสือบุญยิ่งกับเพื่อนๆ เคลื่อนตัวส่งเสบียงไปตามแนวรบ เสียงร้องสั้นๆของเด็กผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นมา ท่ามกลางเสียงกระหน่ำของกระสุนปืน ลูกเสือบุญยิ่ง โดนข้าศึกยิงเข้าด้านหลัง เลือดไหลไม่ยอมหยุด อาทหารและเพื่อนๆ จึงพาลูกเสือบุญยิ่งลัดเลาะไปที่เชิงเขา ใช้เสื่อเก่าๆปูลงพื้นดินลูกรัง เพื่อให้ลูกเสือบุญยิ่งได้พัก ต่างก็พูดให้กำลังใจว่าไม่เป็นไร ลูกเสือบุญยิ่งจะต้องปลอดภัย หลังจากนั้นทุกคนก็ผละจากไปเพื่อทำหน้าที่ของตนเอง
น่าสงสารจังครับ แล้วอาทหารกับเพื่อนๆของเขาล่ะครับ รบชนะข้าศึกไหม
ลูกเสือบุญยิ่งนอนอยู่ตรงนั้น และไม่อาจต่อสู้กับความเจ็บปวดจากบาดแผลได้ จึงสิ้นใจเพียงลำพังอยู่ตรงนั้นเอง บนเสื่อเก่าๆ ที่เชิงเขานั่นแหละ บ่ายของวันที่ สิบ ธันวาคม มีคำสั่งของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ให้เจรจายุติการสู้รบ สงครามครั้งนั้น มีวีรชนเสียชีวิตถึง สี่สิบสอง คน อาอาทหารและเพื่อนๆของลูกเสือบุญยิ่งหลายคน รอดกลับมา กลับมาเล่าเรื่องราวในวันนั้น ถึงความกล้าหาญและความเสียสละของคนที่พวกเขารู้จักให้ลูกหลานของพวกเขาฟัง กลับบ้านกันเถอะ เย็นมากแล้ว
จริงด้วย ผมต้องกลับไปวาดรูปให้เสร็จ เอาให้เสร็จคืนนี้เลย ขอบคุณปู่มากครับที่เล่าเรื่องลูกเสือบุญยิ่งให้ผมฟัง
ขอดวงวิญญาณ ท่านลูกเสือตรีบุญยิ่งศิริเสถียร จงสถิตณฟากฟ้าชั้นสูงสุด เพื่อดูแลลูกหลานของเรารุ่นหลัง ให้เขารักษาแผ่นดินนี้ เยี่ยงเพื่อนทหารนักรบ และพวกเราที่ร่วมสร้างวีรกรรม ยอมสละได้แม้ชีวิต ดังเช่นบรรพบุรุษที่ปกป้องประเทศชาติ สมควรที่เหล่าลูกเสือและอนุชนรุ่นหลัง จะได้ประพฤติเป็นแบบอย่างสืบไป